I heard about Irving.
โอเคต้องการสวัสดีท่านผู้ชมทุก ท่านแหละนะ
Yes, but there will be other opportunities.
อยู่กับ Resident Evil 5 part ที่ 5 นะครับ
Sheva to headquarters.
โอเค
This is headquarters. What's your situation?
There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marshes.
แปลไม่ได้ จริงๆนะจังหวะ นี้แปลไม่ได้จริงๆ
We're rejoining Delta Team and heading there now.
Delta Team นะ
Understood.
Understood เด็กแว้นมาไล่เราแล้วนะฮะ
We got company.
ใช่ มันมาแล้ว
They don't cap, do they?
ใช่ฉันคุมฉันคุมอะไร
Do what you gotta do to stop.
save
But don't get too trigger happy or the guns will overheat.
คนละฝั่ง
If that happens, we'll be an easy target so they cool down.
จุ่มอ่ะจุ่มอ่ะโอ้ยอย่าแลก
Got some sharp curves up ahead.
เฮ้ย
Hold on tight.
โอ้คิดว่าจะไม่ทันนะโอ้ยแหลก ครับ
This is Captain Stone, Delta Team. I just received word from HQ.
รถใช่ไหม
Based on the data you uploaded from that hard drive, most of the townspeople have been infected by parasites known as Las Plagas.
ใช่ป่ะยิงไป
The data refers to the infected as Majini.
What does all this have to do with Ouroboros?
You got me. They didn't say.
Looks like the only way we're getting answers is from Irving.
ยิงครับยิงเด็กแว้น คนเด็กแว้นนี่มาตามโรงพยาบาล สถิตนะรถสถิตรถสถิต แน่นอนนะ
It's gonna get bumpy! Hang on!
เอา เอ้ย ทันไหม ทัน แต่แม่งแหลกครับภาพกระตุกด้วย เลยใช่ว่ายิงไป ยิงเด็กแว้นให้ ว่ายิงรถใหญ่ไปนะเรายิงเด็กแว้นนะ งั้นเร็วชนครับ ครับเมาส์ผมนี่เป็นเมาส์ผมนี่มันเสียมากเลย
We've got some sharp curves up ahead! Hold on tight!
กดทันนะจังหวะนี้
We're under attack! There are too many of them to handle.
เฮ้ยลืมไปมันมีคนละฝั่งนี่ หว่า
Reinforcements are en route. Hold your position until they arrive. Repeat, hold your position.
Let's pick up the pace!
เมาส์ผมเสียจริงเลยว่า
Ha! That one looks meant for me!
โอ้ยแหลก อย่างมาก ดูดิ ยิงไม่ออกอ่ะ โอ้ย ผมต้องซื้อมาใหม่แล้ว เดี๋ยวพอละนะจังหวะนี้
What? There's no getting past that truck unless you two do something about it!
เรียบร้อยฮะ
Nice!
ไหน นี่ไนท์แล้วเหรอ นี่ดีแล้วเหรอ มีอีกไหมเอ่ย โอ้โห เยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะเหรอ
He's trying to ram us into the river! Do something!
เออ ระเบิดไปซะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า แน่นอนว่ายังไม่หมด เยอะฮะ เครื่องผมแหลกด้วยเนี่ย ดูดิ โอ้โห เครื่องผมแหลกขนาดนี้เลยเหรอ หรือเมาส์ผมเสียวะ กดเมาส์แล้วนะ แต่ว่าเมาส์มันไม่นั้น ลูกกระสุนไม่ออก เดี๋ยวบาก็ยิงกระหน่ำครับ มีสั่งเฮ้ยเข้ามาลุยอะไรประมาณนี้ โอ้ยสะพานขาด จับไว้แน่นๆ แม่โอ้โหสุดยอดเอาไอ้นี่ล่วง อ๋อ อ๋อ ลุ้นกันตาละทึก ตานี่ถลนเลย แถมแม่มาชวนกินไอติม ไอศครีมนะฮะไม่กินนะแต่แม่ซื้อ คลิปนี้ก็ลงวันนี้ฮะ part ที่5นี่ลงวันนี้เลยวันเสาร์ แต่ไม่รู้ลงถึงเวลาไม่รู้ตอนไหนนะ ไม่รู้เวลาว่าจะลง ว่าลงเสร็จตอนไหนนะฮะ โอเค โอ้เพื่อนตายหมดเลยเป็นไรเนี่ย เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรนะ เสียงอะไรเฮ้ยโอ้โห ระวัง โอ้ เฮ้ยตีน โอ้ งานยักษ์ โอ้ my god ตัวเบลเลอร์เลยหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว โอ้โหมันหาซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา โอ้โหตีทีละคันด้วย งานงอกแล้ว โอ้ my god มันเห็นเราแล้ว กี่ปาก เฮ้ย เกือบเกือบโอ้โหมีตัวอะไรห้อยเต็มเอวเลย ไปไปไป โอ้ต้องวิ่งแล้วจังหวะนี้ คิสเกือบโดนแล้ว โอ้โหกระโดดแบบซูเปอร์แมนนะถึงเวลายิงอีกแล้วนะโอ้เดี๋ยวมันมือแล้วครับวันนี้ Take this <laughs> อ๋อ take this อีกแล้วยิงครับยิง ผมยิงตามแผนอ่ะ ยิงตามแผน โอ้ยเครื่องร้อนนะเครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อนเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวโอ้โหเนี่ยเมาส์ผมเนี่ย ยิงพวกนี้ก่อน โอ้ย
There's something coming out of it.
ตัวงอกวะน่ะ
Aiming at those.
ยิงทีละตัวเลยคนละตัวคนละตัวคนละตัวเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหก้อนหินมันคว้าได้ไงยิงได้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 ยิงยิงแต่ คนละตัวดิคนละตัวคนละตัวคนละตัวเมาเมา โอ้ยตายตายตายเมาไปเลย โอ้ยเมาไม่ออกอีกแล้ว
Attacked by a brick wall. One more hit like that and we're done.
เรียบร้อยครับขาด โอ้โห ตัวเบลอเลยครับข้างล่างครับข้างล่าง อัดเข้าไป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  เครื่องร้อนเลยจังหวะนี้ เฮ้ยยิงหัวยิงตามซอกแผลใช่ป่ะรับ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 โอ้ยเกือบ เฮ้ย เสียวเว้ยเสียวเว้ยพี่เบิ้มใจเย็นพี่เบิ้มเบิ้มพี่เบิ้มใจเย็นพี่เบิ้มใจเย็นจ้าพี่เบิ้มพี่เบิ้มใจเย็น บุ้มนี่ อู้เยอะครับเยอะคนละตัวคนละตัวมาคนละตัวเลยอุ้ยเสาเสาเสา แน่นอนมันจริงไอ้ตัวก็นี้ไปจะปุ๊บ เสียวเสียวใจเสียวใจจะพุง เสียวใจจะพุงเลยนะ ใจจะพุงเลยนะเฮ้ยจะ โอ้โหพี่เบิ้มใจเย็นพี่เบิ้มพี่เบิ้มใจเย็นพี่เบิ้มใจเย็นใจเย็นพี่เบิ้มใจเย็นจ้า โอ้ยเครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อน ตัวนึงจะขาดแล้ว เสาเสาอีกแล้วไม่เล่นเสาพี่เบิ้มเป็นเด็กดีเด็กดีเขาห้ามเล่นไม้ เป็นลูกไงหรือไงฮะ ไอ้โอ้โห เจ็บนะเนี่ยเจ็บไม่ใช่เล่นนะพี่เบิ้ม นี่อะไรเข้ามาแล้ว ยิงนี่ยัดเข้าไป เอาไว้ขาด ตัวนั้นเกะกะ เกะกะเหลือเกิน เฮ้ยยิงดิ
Falling apart here!
เมาส์เป็นไรเนี่ยต้องซื้อเมาส์ใหม่อีกแล้ว ยิงจนจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหเยอะอีกแล้ว
Something's wrong with him! Watch out!
เครื่องร้อนเครื่องร้อน น่าจะตายแล้วนะ น่าจะตายแล้วนะ เออ โอ้โหเจ็บเจ็บตาเจ็บตา เวลายิงโดนเมาส์แม่งไม่ค่อยออกแตกตายแล้วเย่ ตายแล้ว รอดแล้วจังหวะนี้ โอ้ เพื่อนเราตายหมดเลยครับณจังหวะนี้เชฟว่าแบบ ดูหน้าแล้วเศร้าฮะ จอนหรือเปล่าชื่อจอนหรือเปล่าจอนหรือจอนวะ
Where are you, Josh?
จอนครับคุณอยู่ที่ไหนจอน เชฟว่า
Sheva, you don't have to do this. You can still back out.
อะไร
What about you?
What about you
I've got a personal stake in this.
มันแปลว่าอะไรเนี่ย
Personal stake? Chris, look around. We should both get the hell out of here.
คิด ดูดิที่นี่มันเกิดอะไร ขึ้นเราต้องช่วย
I'm not here just for the mission.
เขา
What are you talking about?
A while back, I received some intel my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive.
That woman in the data file. Are you even sure it's the same person?
We were partners. I'm sure.
Wait!
เดี๋ยว
Wait!
หยุดก่อน
You're not going alone.
อะไรอะลอง <laughs> แปลได้เป็นบางคำ จบแล้วเหรอ หรือมีต่อ ต้องรอดูแป๊บหนึ่ง น่าจะมีต่อนะ น่าจะยังไม่จบ นั่นไง
Chris,
คริส
wait!
เดี๋ยว
I don't have much time. I have to find her.
อ่ะอะไรบ้า อ้าวขี่เรือละแปลว่าไม่เล่นต่อจากนี้โอ้ยเอ้ยอย่าแหลก
I'm going with you. These are my people that are dying here.
Are you sure about this? A second ago, you were ready to cut and run.
I can't just turn my back and walk away.
There are no more orders from here on in. It's just us.
We are partners to the end. Now let's get moving.
Copy that.
พอไปแดมา เรือมาจอดช่างเหมาะเหม่งครับ เราเป็นคนขี่ฮะ เราสงสัยเราจะได้แว้น น่า มาแล้วณจังหวะนี้ขี่เรือไปแล้ว แหวน มีต่อไหม จบ chapter ที่5เอ้ย chapter ที่2-3หรือ part ที่5ของเรานี่เอง นะ โอเคฮะสำหรับ part นี้อาจจะดูกี่นาทีเนี่ย น่าจะหลายนาทีอยู่20กว่านาที30ได้มั้ง โอเค ส่วน part ที่6นะฮะเสาร์หน้าเจอกันนะครับผม ย้ำกันอีกทีนะครับ Resident Evil ภาค 5 นี่ จะบอกกันตรงนี้เลยไม่ต้องย้ำละ ไม่ได้ย้ำเลยไม่ได้เคยบอกคลิปก่อนๆนะ จะบอกว่า Resident Evil 5 จะลงทุกวันเสาร์นะครับ โอเค ทุกวันเสาร์นะจะลง1 part นะเสาร์หน้าเจอกัน part ที่ 6 นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เจอกันเมื่อโลกต้องการครับ Goodbye see you again.